ดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับประเทศอิสราเอลนั้นที่ยกพวกนะครับไปโบกบ้านนู้นทีบ้านนี้ทีนะครับจนทำให้บ้านตัวเองนั้นนะครับขาดระบบป้องกันภัยทางอากาศไปแล้วหรือไม่นะครับจนทำให้เป็นช่องว่างนะครับที่ พันธมิตรของอิหร่านนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอะไรต่างๆนะครับที่กระจายอยู่รอบตัวอิสราเอลเลยได้โอกาสนะครับเห็นช่องว่างตรงนี้เลยมีการเสิร์ฟนะครับของวงของหวานให้กับประเทศอิสราเอลไปจนทำให้มีการระเบิดครั้งใหญ่ในประเทศอิสราเอลนะครับและมีผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยนะครับซึ่งใครนั้นนะครับจะมีการเสิร์ฟของไปให้อิสราเอลนะครับและก็มีการโจมตีไปที่ใดนะครับบาดเจ็บยังไงก็ลองมารับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับแอดก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในช่อง LEELiFE อยู่กับผมครับ LEEมีเรื่องเล่าเรื่องราวในวันนี้นะครับเป็นการรายงานของ MERS News ครับได้มีการรายงานไว้เมื่อวันที่ 21 ธันวาคมนะครับว่าพลจัตวายายาซารีโฆษกกองทัพเยเมนนะครับประกาศเมื่อวันเสาร์ว่ากองกำลังของรัฐอาหรับนั้นได้โจมตีเมืองเทลอาวีฟด้วยขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงในคำแถลงนะครับออกมาเมื่อวันเสาร์นี้ซารีนั้นกล่าวว่ากองกำลังเยเมนโจมตีเป้าหมายทางทหารในเมืองจาฟาด้วยขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงรุ่นปาเลสไตน์ 2 ขีปนาวุธดังกล่าวนะครับโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำและระบบสกัดกั้นของประเทศอิสราเอลหรือว่าระบอบไซออนิสต์นั้นไม่สามารถป้องกันการปฏิบัติการขีปนาวุธเหล่านี้ได้ เขายังกล่าวเสริมอีกนะครับว่ารัฐอาหรับนั้นจะยังคงสนับสนุนปาเลสไตน์ต่อไปจนกว่าการรุกรานของระบบไซออนิสต์จะหยุดลงและการปิดล้อมฉนวนกาซานั้นจะถูกยกเลิกชาวเยเมนนั้นได้รับประกาศสนับสนุนอย่างเปิดเผยต่อการสู้รบต่อปาเลสไตน์กับการยึดครองของอิสราเอลนะครับนับตั้งแต่ที่ระบอบปกครองได้เปิดฉากการโจมตีอันเลวร้ายในฉนวนกาซาเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมหลังจากขบวนการต่อต้านชาวปาเลสไตน์ในพื้นที่ดังกล่าวนะครับได้เปิดเผยหรือว่าเปิดฉากโจมตีตอบโต้กระทันหันในชื่อปฏิบัติการพายุอันอักซอต่อกลุ่มที่ยึดครองนะครับกองทัพเยเมนนะครับกล่าวว่าพวกเขานั้นจะไม่หยุดการโจมตีจนกว่าการโจมตีทางบกและทางอากาศของอิสราเอลในฉนวนกาซาซึ่งฆ่าชีวิตนะครับผู้คนไปอย่างน้อย 27,948 รายและบาดเจ็บอีกถึง 67,459 รายจะยุติลงสหรัฐอเมริกาและอังกฤษนะครับประกาศจัดตั้งกองกำลังผสมในเดือนธันวาคมนี้เพื่อโจมตีเยเมนและจะสนับสนุนอิสราเอลซึ่งก็ไม่ชัดเจนนะครับว่าจะไปสนับสนุนผู้ก่อการร้ายที่ศาลโลกนั้นตัดสินแล้วหรืออย่างไรนะครับประเทศมหาอำนาจเบอร์หนึ่งอย่างอเมริกาและอังกฤษครับนอกจากนี้ครับ Ynet News นั้นได้มีการรายงานถึงความสูญเสียในประเทศอิสราเอลแล้วครับ ขีปนาวุธเยเมนถล่มภาคกลางอิสราเอลบาดเจ็บถึง 6 รายนะครับ อิสราเอลนั้นไม่สามารถสกัดกั้นได้ 2 วันนะครับหลังจากที่ขีปนาวุธโจมตีใจกลางเมืองอิสราเอลและโจมตีทางอากาศที่มั่นของกลุ่มฮูตีในซานานะครับขีปนาวุธนั้นได้โจมตีระหว่างอาคารที่พักอาศัยทางตอนใต้ของเทลอาวีฟทำให้เกิดความเสียหายอย่างหนักครับเป็นครั้งที่2นะครับในรอบ 2 วันที่เสียงไซเรนเตือนภัยทางอากาศนั้นดังขึ้นทั่วบริเวณใจกลางของอิสราเอลในช่วงเช้าวันเสาร์หลังจากมีการยิงขีปนาวุธจากประเทศเยเมนนะครับซึ่งกองทัพ IDF นั้นได้มีการยืนยันแล้วครับว่ากองทัพกล่าวว่าความพยายามสกัดกั้นนั้นล้มเหลวครับและขีปนาวุธดังกล่าวได้โจมตีไปยังอาคารนะครับที่พักทางตอนใต้ของเมืองเทลอาวีฟในเมืองจาฟา รถพยาบาลนะครับรายงานว่ามีผู้บาดเจ็บเล็กน้อยอย่างน้อย 6 รายจากเศษกระจกที่แตกและนำตัวนะครับส่งโรงพยาบาล Wolfson Medical Center ในโฮลอนและโรงพยาบาล Sourasky Medical Center นะครับในเทลอาวีฟมีผู้บาดเจ็บอีก 8 รายนะครับระหว่างรีบนำส่งศูนย์พักพิงและมีผู้บาดเจ็บเพิ่มเติมอีก 7 รายจากอาการช็อกของการโจมตีครั้งนี้แหละครับคือตอนนี้นะครับมีผู้บาดเจ็บหลายรายมากๆจากการโจมตีครั้งนี้แหละครับโดยโยเซฟคูดี้เจ้าหน้าที่พยาบาลฉุกเฉินหน่วยรถพยาบาลจักรยานยนต์หรือว่า MDA บรรยายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับว่าไม่นานหลังจากที่ได้ยินเสียงไซเรนนะครับเราก็ได้รับแจ้งว่ามีขีปนาวุธนั้นตกลงมาใกล้กับอาคารที่พักอาศัยเรามาถึงพร้อมกับทีมแพทย์จำนวนมากและพบผู้บาดเจ็บนะครับเล็กน้อยจำนวน 6 รายซึ่งเกิดจากเศษกระจกนอกจากนี้เจ้าหน้าที่แพทย์และพยาบาลฉุกเฉินนั้นยังกำลังรักษาผู้บาดเจ็บเล็กน้อยคนอื่นๆที่อยู่ในพื้นที่เกิดเหตุซึ่งพวกเขาได้รับระหว่างทางไปยังศูนย์พักพิงรวมถึงนะครับผู้ที่มีอาการช็อกอีกด้วยละครับ หลังจากนั้นนะครับฮิซามอัลอาซัดเจ้าหน้าที่จากกลุ่มฮูตีนะครับได้มีการโพสต์ข้อความเป็นภาษาฮีบรูบนโซเชียลมีเดียนะครับไม่นานหลังจากการโจมตีเทลอาวีฟครับว่าอุชดานเกรสจาฟาสว่างไสวนะครับคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือขีปนาวุธลงไปแล้วก็แบบโจมตีแบบว่าเป็นแสงวาบขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะครับนั่นก็คือการโพสต์นะครับของกลุ่มฮูตีนั่นเองการโจมตีด้วยขีปนาวุธดังกล่าวนะครับเกิดขึ้นเพียง 2 วันนะครับหลังจากที่เยเมนนั้นยิงขีปนาวุธอีกครั้งนะครับโจมตีใส่อิสราเอลซึ่งถือเป็นการยกระดับความรุนแรงขึ้นนะครับหลังจากที่กองทัพ IDF นั้นโจมตีฐานที่มั่นของกลุ่มฮูตีในเมืองซานาเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับต่อมานะครับกองกำลังอิสราเอลนั้นยืนยันว่ามีการยิงขีปนาวุธลูกหนึ่งจากประเทศเยเมนแต่ความพยายามสกัดกั้นขีปนาวุธดังกล่าวนั้นไม่ประสบผลสำเร็จ และตกลงมาใจกลางอิสราเอลเลยนั่นเองนะครับกองทัพอิสราเอลนะครับกล่าวว่าสถานการณ์กำลังอยู่ระหว่างการทบทวนในเวลาต่อมาครับจากแหล่งข่าวกองทัพนั้นได้ยืนยันการสรุปแล้วครับว่าขีปนาวุธดังกล่าวนั้นเป็นขีปนาวุธพื้นสู่พื้นที่โจมตีเข้ามาในประเทศอิสราเอลนั่นเองดูเหมือนว่านะครับ ระบบป้องกันภัยทางอากาศสกัดกั้นอะไรต่างๆนะครับของประเทศอิสราเอลนั้นมันค่อนข้างที่จะขาดแคลนและก็ร่อยหรอเอามากๆนะครับเพราะว่าตอนนี้อิสราเอลนั้นรีบที่จะจัดการนะครับหรือว่ายุติสงครามนะครับโดยดูจากการที่อิสราเอลนั้นเริ่มบุกไปประเทศโน้นประเทศนี้มากขึ้นอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีการโจมตีที่มันหนักข้อขึ้นเหมือนว่าเขานั้นจะรีบให้มันจบสงครามหรืออย่างไรนะครับแล้วไอออนบีมระบบป้องกันภัยทางอากาศชนิดเลเซอร์นะครับที่ไม่ต้องมีขีปนาวุธขึ้นไปสกัดกั้นเนี่ยมันจะใช้งานได้เมื่อไหร่นะครับและมันจะมีประสิทธิภาพอย่างที่อิสราเอลนั้นเคยได้ออกมากล่าวอ้างไว้หรือไม่และดูเหมือนว่านะครับการยกระดับการโจมตีนะครับของกลุ่มฮูตีเองก็ดีนะครับกลุ่มฮิสบุลลอฮ์เองก็ดีหรือแม้แต่ พี่ใหญ่เขานะครับอิหร่านนะครับที่ว่าอยู่เงียบๆไปตอนนี้แต่ว่าอาจจะมีการสนับสนุนอยู่อย่างต่อเนื่องก็เป็นได้นะครับเอาเป็นว่าตอนนี้เริ่มมีการใช้ขีปนาวุธที่มีความเร็วเหนือเสียงเข้ามาในการโจมตีแล้วนะครับหรือไม่ว่าอาจจะเป็นการทดสอบดูซิว่าเฮ้ยเรายิงขีปนาวุธไปอิสราเอลมันสกัดกั้นได้หมดเลยนี่แล้วถ้าเป็นความเร็วเหนือเสียงแล้วมันจะสกัดกั้นได้ไหมและดูเหมือนว่าจะได้ผลซะด้วยสิหลังจากนี้นะครับการโจมตีไปยังประเทศอิสราเอลนั้นอาจจะเป็นขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงทั้งหมดเลยก็เป็นได้แล้วถ้ามันเป็นขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงทั้งหมดแน่นอนแหละครับว่าอิสราเอลนั้นอาจจะสกัดกั้นไม่ได้และเมื่อสกัดกั้นไม่ได้นะครับอิสราเอลนั้นก็ต้องรับศึกหนักไปเต็มๆจากการโจมตีของกลุ่มพันธมิตรที่ว่าอยู่กระจายรายล้อมนะครับและก็สนับสนุนกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซานั่นเองเอาเป็นว่านะครับเราก็ไม่รู้ครับว่าอนาคตต่อไปข้างหน้ามันจะเป็นยังไงแต่ทว่าวันนี้ครับ ใจกลางของอิสราเอลนั้นเกิดแสงวาบจากขีปนาวุธของกลุ่มฮูตีเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับเรื่องราวเรื่องนี้นะครับอิสราเอลนั้นสามารถจัดการได้หรือไม่หรือว่าจะสกัดกั้นได้หรือไม่นะครับหรือว่าจะโดนโจมตีไปก็ลองแสดงความคิดเห็นและก็มุมมองของเพื่อนๆนะครับผ่านใต้คอมเมนต์เลยแอดรออ่านความคิดเห็นและก็มุมมองของเพื่อนๆทุกคนอยู่นะครับยังไงวันนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้แอดด้วยแล้วกันนะครับและที่สำคัญนั้นอย่าลืมกดกระดิ่งครับเพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่แอดนั้นจะนำมาอัปเดตและเสนอให้ทุกคนนั้นได้รับชมรับฟังกันในอนาคตต่อไปข้างหน้าด้วยละครับสำหรับวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเด้อไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think Get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me?